ทุกข์ยากฮ้ายปากกำกินมันหมก ย้อนว่ากินหมกมันปากจังดำแนวนี้ อัศจรรย์ใจแค่หางยาวๆคือบ่ได้ฮองหนัง บัดกระต่ายหางก้อมๆสั่งเมื่อได้นั่งฮอง กราบสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกๆท่านมากันอีกแล้วครับ EP ที่ 84 เก๋ง HONDA CITY 1.5 SI เครื่อง VTEC ปี 2017 โฉมปี 14 ถึง 19 รถบ้านมือเดียว 100% ป้ายแดง เลขไมล์ 70,000 กว่ากิโลเมตร เกียร์ออโต้ เสนอขายในราคา 428,000 บาท 428,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ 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 ผ่อน 7,900 บาท คูณ 72 งวด หรือเลือกผ่อน 7,160 บาท คูณ 84 งวด ระบบแอร์แบ็กและระบบเบรก ABS เครื่องเล่นจอ Android YouTube MP3 Bluetooth AUX USB ภายในสวยใหม่มาก เบาะกำมะหยี่สีดำแท้จากศูนย์ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า ระบบโหมด Eco สุดประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสองโทร 0905190676 0905190676 DJ.สุริยัน ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ YouTube ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสองลงคลิปทุกวัน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย คลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาด ดูรถได้ที่กาญจนาภิเษกกทม รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวัง